อากาศร้อนๆแบบนี้ที่กลางเมืองเชียงใหม่ ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะทำอะไรดี หาที่นั่งเล่นนอนเล่นชิลๆ ดื่มกาแฟ พักสักงีบ เหลือเวลาอีกประมาณ 3 ชั่วโมง กว่าจะถึงเวลาไปขึ้นรถไฟ จะออกไปนอกเมืองหรือก็ไกลเกินไปหน่อย แวะมาที่นี่ดีกว่า สมายลานาคาเฟ่เป็นคาเฟ่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ติดกับคูเมือง อยู่ติดกับโรงพยาบาลสวนปรุง แต่เปล่าเลยเราจะมานั่งเล่นนอนเล่นนะคะ ไม่ได้ไปแวะขอยาที่โรงพยาบาลแต่อย่างใด อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารของเขานะคะ กาแฟอยู่ที่แก้วละ 75 ถึง 85 บาท มีสลัด มีอะไรต่างๆ ราคาอยู่ในระดับกลาง แต่ถ้าเทียบว่าคุณเข้าไปนั่งตากแอร์แล้วนอนเล่น เหมือนเป็นบ้านของตัวเอง เท่านี้ก็ถือว่าไม่แพงแล้ว ชั้น 2 จะเป็นห้องแอร์เย็นๆ ฉันแอบมางีบไปนิดนึง ชั้นล่างเป็น open air เปิดโปร่งโล่งสบาย นอนมันไปเลยค่ะ นอนเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง พนักงานที่นี่น่ารักมากไม่มารบกวนเลยค่ะ แค่สั่งอาหารเขาบ้าง ไปนอนฟรีๆ ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เป็นคาเฟ่หลบมุมคลายร้อนสำหรับคนอดหลับอดนอน คนต้องการการพักผ่อน คนรอขึ้นรถขึ้นเครื่อง ใจกลางเมืองเชียงใหม่